สวัสดีครับ กลับมาพบกับไทย S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ EV สัญชาติเวียดนามนะฮะที่ชื่อว่า VinFast กันอีกแล้วนะครับ หลังรอบที่แล้วนะเพื่อนๆจำกันได้ไหมครับที่แอดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า VinFast เนี่ยงานเข้านะครับทางการสหรัฐเข้าสอบอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะฮะดับยกคัน 4 ชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ มาในวันนี้นะครับซึ่งผลกระทบจากการที่ VinFast นะครับลงทุนในสหรัฐเนี่ยเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งมีข่าวออกมาว่า VinFast เนี่ยชะลอเปิดโรงงาน EV 4,000 ล้านดอลลาร์อีกรอบนะครับ เหตุขาดทุนยับในสหรัฐนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุผลของการรถชนครั้งล่าสุดหรือเปล่านะครับ VinFast เตรียมชะลอแผนเปิดโรงงาน 4,000 ล้านดอลลาร์ที่นอร์ทแคโรไลนานะฮะแหล่งข่าวเผยขาดทุนยับกว่าครึ่งของมูลค่าโรงงานจะสร้างขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ VinFast ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV สัญชาติเวียดนาม ประกาศเมื่อปี 2565 ว่าจะสร้างโรงงานรถ EV และแบตเตอรี่ในสหรัฐนะครับ โดยโรงงานดังกล่าวจะสามารถผลิตรถยนต์ได้ 150,000 คันต่อปี ซึ่งเป็นความพยายามใช้ประโยชน์จากที่รัฐบาลโจไบเดนมีนโยบายอุดหนุนการลงทุนต่างชาติที่เข้ามาตั้งโรงงานรถ EV ในสหรัฐนะครับ เดิมทีบริษัทวางแผนการสร้างโรงงานให้เสร็จในเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ แต่ต่อมาได้เลื่อนนะฮะ เปิดการดำเนินการไปเป็นปีหน้านะครับ และกำลังจะพิจารณาขยายการเปิดดำเนินการออกไปอีกครั้งนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนั่นเองนะครับข่าวใกล้ชิดเนี่ยเขาได้ระบุมาแบบนี้นะครับ ขณะที่แถลงการของ VinFast นะครับที่ส่งให้กับรอยเตอร์ขณะที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย VinFast ขายรถยนต์ EV นะได้น้อยกว่า 1,000 คันกันเลยนะในอเมริกาเหนือนะครับถือว่าเป็นยอดที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับทั้งปีเนี่ยขายได้แค่ 1,000 คันเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะ VinFast กำลังทบทวนและประเมินผลดำเนินงานทุกด้านด้วยนะครับในการก่อสร้างโรงงานที่นอร์ทแคโรไลนาอย่างถี่ถ้วนท่ามกลางความพยายามจะเป็นแบรนด์รถยนต์ EV ยอดนิยมในสหรัฐนะครับโอ้โหไม่ไหวบอกไหวกันเลยทีเดียวนะครับด้านโฆษกของรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับเปิดเผยว่า VinFast ได้ยื่นปรับแก้ขนาดอาคารของโรงงานดังกล่าวถึง 2 ครั้งมาแล้วนะฮะโดยล่าสุดได้ยื่นเข้ามาเมื่อเดือนเมษายนตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างที่แผนการอนุญาตนะฮะของแคโรไลนาสหรัฐทำการตรวจสอบอยู่นะครับ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม 2565 ครั้งที่วินฟาสประกาศตั้งโรงงานที่นอร์ทแคโรไลนาทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกล่าวว่าโรงงานวินฟาสเนี่ยจะช่วยเขานะฮะสร้าง งานถึง 7,000 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้สักตำแหน่งยังไม่เห็นเลยนะฮะ ขณะที่ VinFast ขายรถยนต์ได้ไม่ถึง 35,000 คันทั่วโลกนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะสามารถจำหน่ายได้แค่ในประเทศเวียดนามเท่านั้น แม้โรงงานทางตอนเหนือเนี่ยของเวียดนามมีกำลังการผลิตและสามารถผลิตได้ถึง 300,000 คันต่อปีนะครับ เสียดายของจริงนะครับ ผลิตได้ 300,000 คันต่อปี แต่ว่าขายได้เพียง 35,000 คันทั่วโลกเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ มีรายงานระบุว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายในประเทศก็ขายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ง่ายๆก็คือขายกันเองนั่นเองนะฮะ โดยในปีที่แล้วผลประกอบการยังขาดทุนเพิ่มขึ้นอีก 15% หรือ 2.4 พันล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่มาจากรอยเตอร์นะครับ ที่แอดเนี่ยนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ต่อมานะครับสื่อนิเคอิเอเชียนะครับสื่อนี้เนี่ยเคยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับวงจรอุบาทบ้านเรามาแล้วนะครับเป็นสื่อญี่ปุ่นนะครับที่คอยสอดส่องไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็พูดไปเรื่อยเลยนะครับเขาบอกว่าไหวไม่ไหวนะฮะพูดเรื่องราวของวินฟาสวินกรุ๊ปเนี่ยจ่อขายธุรกิจอีกแล้วก็หุ้นทำเงินเพื่อที่จะอุ้มวินฟาสที่ขาดทุนนะครับกำลังเป็นที่จับตานะฮะเมื่อวินกรุ๊ปบริษัทแม่ของธุรกิจรถ EV VinFast เตรียมขายธุรกิจสำคัญที่ทำเงินและหุ้นของบริษัทในเครือเพื่อหาเงินให้กับธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าที่ขาดทุนยิ่งทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลว่าสภาพคล่องของบริษัทกำลังร่อยหรอนะฮะ สำนักข่าวนิเคอิเอเชียนะครับรายงานว่าวินกรุ๊ปกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ในเวียดนามหรือบริษัทแม่ของธุรกิจรถ EV VinFast มีแผนขายนะฮะธุรกิจค้าปลีกวินคอมที่บริหารจัดการห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่กว่า 80 สาขาทั่วประเทศเวียดนามและหลายแห่งตั้งอยู่ในทำเลทองที่มีคนสัญจรอย่างพลุกพล่านนะอันนี้แอดก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเขาจะขายธุรกิจที่มีความมั่นคงที่สร้างเงินให้กับเขาแล้วจะมาลงทุนกับธุรกิจที่มีความไม่แน่นอนอย่างวินฟาสนะฮะในปี 2566 วินคอมมีรายได้ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งโดยมีกำไรสุทธิ 4.4 ล้านล้านดองนะฮะหรือราว 6,300 ล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง 60% จากปี 2565 และเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมวินกรุ๊ปได้ขายหุ้นของบริษัท SDI Trading Development and Invest จำกัดนะฮะที่ 55% ให้กับบริษัทในเครืออีก 4 แห่งและคาดว่าจะขายหุ้น SDI ที่เหลืออยู่ 45% ภายในสิ้นปีนี้โดยคาดว่าเงินจากการขายหุ้นทั้งหมดจะมีมูลค่ามากถึง 1,500 ล้านดอลลาร์ขณะที่บริษัท SDI ก็ถือหุ้นธุรกิจค้าปลีกวินคอมอยู่ 41.5% ขณะที่ปี 2562 วินกรุ๊ปเคยขายวินคอมเมิร์ซให้กับธุรกิจจำหน่ายอาหารท้องถิ่นยักษ์อย่างมาแซนกรุ๊ปมาแล้วนะครับนอกจากนี้วินกรุ๊ปยังวางแผนนำบริษัทวินเพิร์ลธุรกิจรีสอร์ทหรูเข้าตลาดหุ้นให้เร็วที่สุดภายในปีนี้เพื่อให้บริษัทแม่ขายธุรกิจรีสอร์ทได้ด้วยนะครับเรียกว่าพยายามที่จะขายทุกอย่างเพื่อที่จะมาอุ้มวินฟาสกันเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณฟาร์มเยดเฟืองนะฮะซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งวินกรุ๊ปกล่าวในที่ประชุมกับผู้ถือหุ้นเมื่อเดือนเมษาว่า พวกเราจะไม่ยอมแพ้ต่อการดำเนินธุรกิจวินฟาส อีกเขานะฮะยังย้ำว่าจะให้ความสำคัญกับธุรกิจรถยนต์ EV เป็นหนทางที่ถูกต้องและวินกรุ๊ปเคยกล่าวไว้ว่าบริษัทเชื่อว่าธุรกิจรถยนต์ EV สามารถช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนได้นะครับโอ้โหถือว่าแน่วแน่มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าทั้งนี้วินฟาสจำหน่ายรถยนต์ได้ 9,686 คันในไตรมาสเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2567 นะครับโอ้โหถือว่าความมั่นใจกับยอดขายเนี่ยสวนทางกันแบบรุนแรงเลยนะครับ เติบโต 5.4 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนและเมื่อนับรวมยอดขายสะสมตั้งแต่ปี 2564 VinFast จำหน่ายรถ EV ได้ราว 50,000 คันแล้วโอ้โหเขาพูดเหมือนจะเยอะเลยนะครับแต่ว่า 2564 มาถึงตอนนี้เนี่ยหลายปีแล้วนะครับถ้าเป็นค่ายดังๆอย่าง Toyota เขาขายเป็นล้าน 2 ล้านคันแล้วนะครับ VinFast เนี่ยเพิ่งจะขายได้ 50,000 คันนะครับ คุณเฟืองนะครับยังเคยให้คำมั่นด้วยว่าเขาจะนำเงินตนเองลงทุนใน VinFast 2,000 ล้านดอลลาร์เมื่อเดือนมกราคมเขาได้โอนหุ้นของตัวเองจาก WinES ซึ่งเป็นธุรกิจผลิตแบตเตอรี่ให้กับ VinFast เพื่อจะช่วยลดต้นทุนผลิต EV นะฮะเรียกว่าควักกระเป๋านู้นกระเป๋านี้กันมาวุ่นวายเลยนะฮะต่อมานะครับนักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจแล้วก็กังวลสภาพคล่องของ VinFast กันแล้วนะครับการผลักดันธุรกิจ EV เต็มสูบเช่นนี้นะฮะได้สร้างความกังวลนะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับโดยในระหว่างการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อเดือนเมษายน คุณเฟืองไม่ได้สนใจความกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องของวินกรุ๊ปที่เริ่มล่อยหลอนะฮะ ขณะที่ธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตของวินกรุ๊ปที่ขาดทุนรวมถึงธุรกิจ EV บั่นทอนรายได้จากธุรกิจอสังหาอย่างต่อเนื่อง และแม้บริษัทแม่ยังคงทำกำไรในช่วงสิ้นปีงบประมาณณเดือนธันวาคม 2566 ได้เพราะได้อานิสงส์จากเงินทุนส่วนตัวของคุณเฟืองนะแต่สภาพคล่องที่มีอยู่ในขณะนี้แสดงให้เห็นว่าวินกรุ๊ปใช้จ่ายมากกว่าได้รับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่แอดเนี่ยหยิบมานำเสนอนะครับแล้วก็บอกว่าอย่างไรก็ดีก็มีรายงานว่าวินกรุ๊ปกำลังอยู่ในระหว่างการหารือเพื่อรักษาเงินทุนสำหรับการรีไฟแนนซ์หนี้สิน 85% ภายในสิ้นปีนี้นะครับโอ้โหเริ่มมีการรีไฟแนนซ์กันแล้วนะครับและบรรลุข้อตกลงกับนักลงทุนเพื่อขยายเวลาไถ่ถอนพันธบัตรบางส่วนในรูปสกุลเงินดอลลาร์กันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพรถ EV ยังคงมีอยู่ เนื่องจากในปี 2565 VinFast เรียกคืนรถยนต์ 4 คันรวดซึ่งเป็นช่วงเริ่มจำหน่ายรถ EV อย่างจริงจัง และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ VinFast เรียกคืนรถยนต์มากกว่า 11,000 คันมาด้วยนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ1ใน 5 ของยอดขาย VinFast เลยนะครับเรียกว่ายอดขายเนี่ยก็คือต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่แล้วนะครับ 50,000 คันแล้วยังโดนเรียกคืนอีก 11,000 คันอีกนะครับที่สื่อข่าวมานะครับอีกทั้งยังมีรายงานว่าการก่อสร้างโรงงานในสหรัฐก็ยังจะเลื่อนออกไปอีกนะครับ ขณะที่ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆในเครืออย่างผู้ถือหุ้นจากวินโฮมส์ต่างสงสัยว่าธุรกิจกำลังให้เงินกู้แก่วินฟาสหรือไม่นะครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับของวินฟาสนะครับที่ เขาเนี่ยกำลังมีปัญหาหลายด้านทั้งด้านเงินทุนแล้วก็การขาดทุนรวมถึงยอดขายของวินฟาสด้วยนะครับที่นับวันเนี่ยจะต่ำเตี้ยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยหันมามองที่ประเทศไทยนะวินฟาสประกาศยกเลิกการให้เช่าแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่วินฟาสรถไฟฟ้า 100% สัญชาติเวียดนามประกาศแผนเตรียมเปิดตัว VFE34 รถยนต์ BSUV Crossover ในไทยด้วยนะครับและบริการเช่าแบตเตอรี่แต่กระแสตอบรับเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คาดจึงมีการยกเลิกแผนเดิมและปรับแผนใหม่นะฮะรับฟังเสียงจากลูกค้าเตรียมเปิดตัว VF5 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ขนาดเล็กแทนคาดว่าเริ่มต้นที่ 500,000 บาทแล้วก็รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยโดนคนไทยเนี่ยแซะจนเขินเลยนะครับว่าขายแยกแบตเนี่ยไม่มีคนซื้อแน่นอนนะครับเพราะเขาเนี่ยให้เช่านะครับหลังจากที่วินฟาสรถไฟฟ้า 100% สัญชาติเวียดนามประกาศแผนเตรียมเปิดตัว VF E34 รถยนต์ BSUV Crossover ในไทยและบริการเช่าแบตเตอรี่แต่กระแสตอบรับไม่เป็นอย่างที่คาดจึงมีการยกเลิกแผนเดิมและปรับแผนใหม่รับฟังเสียงจากลูกค้าเตรียมเปิดตัวรถ VF5 รถไฟฟ้า 100% ขนาดเล็กแทนคาดว่าเริ่มต้นที่ 500,000 บาทรวมแบตเตอรี่แล้วพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 10 ปีหรือ 200,000 กิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ VinFast เนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็ยกเลิกนะฮะการให้เช่าแบตเตอรี่จนมาทำ VF5 ราคาไม่เกิน 500,000 บาทแทนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของรถ EV ที่ชื่อว่า VinFast สัญชาติเวียดนามนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็บอกแอดมาได้นะครับว่าการที่เขาเสี่ยงขายธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าหุ้นเพื่อที่จะมาอุ้มธุรกิจรถยนต์ EV อย่าง VinFast เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่นะฮะแต่ในมุมมองของแอดเนี่ยถือว่าเสี่ยงมากๆเลยนะครับที่เอาธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนเอาง่ายๆว่าเหมือนขายธุรกิจเหมือนพวกเซเว่นนะฮะแล้วก็มาซื้อธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ที่มีความไม่แน่นอนสูงอย่างรถ EV นะครับไม่แน่ใจว่าผู้บริหารของ VinFast เนี่ยเขาเล็งเห็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าในมุมมองของแอดเนี่ยก็คือเสี่ยงมากๆเลยนะครับเพราะว่ารถยนต์ EV ทุกคนก็จะทราบว่าอย่าง Apple เนี่ยก็ยังไม่ไหวเลยนะครับเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่เองยังไงต้นทุนเขาก็ซื้อรถ EV จากจีนไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องขอชมเชยในมุมมองหนึ่งนะครับที่เจ้าของบริษัท VinFast ก็คือคุณเฟืองนะครับเขามีความแน่วแน่แล้วก็มีการพูดออกมาด้วยนะครับว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ในธุรกิจรถ VinFast นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับผู้นำในประเทศของเรานะฮะก็คือคุณเศรษฐานะครับทวีสินนายกรัฐมนตรีล่าสุดก็แสดงความคิดเห็นต่อการยุติการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยของซูซูกินะครับ ในปี 2568 เขากล่าวเพียงสั้นๆว่าเขาเคารพการตัดสินใจของซูซูกิซึ่งต้องยอมรับว่าส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทดังกล่าวนั้นค่อนข้างน้อยอีกทั้งแผนการตลาดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของเขา อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยนะฮะในมุมมองของแอดเนี่ยคือ ผู้นำประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะผมมองว่า คือการที่ซูซูกิเนี่ยเขาจากไปเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็คือเขามีความไม่มั่นใจแล้ว เพราะว่าการที่รัฐบาลเราเนี่ยมีการอุ้มรถ EV อย่างแบบ มากนะครับ อย่างเปิดเผยออกมาเลย แล้วก็การที่เขาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยต่อเนี่ยด้วยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็หนี้เสียประเทศไทยรวมถึงหนี้ครัวเรือนนะฮะที่ทุกคนทราบว่ายอดยึดรถของประเทศเราเนี่ยมันช่างมากเหลือเกินนะครับ แล้วเขาก็เริ่มที่จะไม่เชื่อมั่นเชื่อมือของรัฐบาลชุดนี้แล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีซูบารุซึ่งมีความไม่มั่นใจออกไปแล้ว หนึ่งค่ายนะครับ จนมาเร็วๆนี้ก็เป็นซูซูกิซึ่งตอนแรกเขาพูดด้วยนะครับว่าเขาจะอยู่ แต่เมื่อเขาทบทวนดูดีๆแล้วเนี่ยทั้งการที่มีคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างรถ EV นะครับแล้วก็การที่มีรัฐบาลของเราเนี่ย ที่นับวันจะยิ่งมองไม่เห็นทางนะครับ ว่าเขาจะมาช่วยอะไรทาง ค่ายรถยนต์เขาได้เขาเลยคิดว่าการที่ปิดอาจจะเป็นการ save เงินเขาได้มากกว่า ถ้าเกิดสมมุติเขาเปิดโรงงานต่อไป แล้วก็ทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่าเวลาการทำโรงงานเนี่ยเขาต้องมีออเดอร์ที่ จุดคุ้มทุน เพราะไม่งั้นเนี่ยการผลิตออกมามันจะไม่คุ้ม ตรงนี้คือสำคัญเลยนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับซูบารุแล้วก็ซูซูกิที่ต้องจากไปนะครับแอดก็ขอให้อย่ามีค่ายรถยนต์ใดเนี่ยจากไปอีกเลยนะครับยังไงวันนี้แอดลาแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดด้วยนะครับ และแอดก็จะมีบทความดีๆก็จะนำมาฝากอีกนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ VinFast นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ สวัสดีครับ